อ่ะสวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับ วันนี้อยู่กันในเกม Pokemon Unite นั่นเองสำหรับคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปเล่น miraidon กัน ผมเพิ่งซื้อมานะเนี่ย ก็อย่าเป็นไงตามได้คลิปนี้เลยครับ ก่อนจะเริ่มก็ฝากไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกัน แล้วก็สำหรับใครที่ตามเกม Pokemon Unite นะครับ รับชมผ่านในคลิปในส่วนของ playlist นะฮะ ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องได้เลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็ถ้าใครดูไลฟ์ผมเมื่อวานนะครับ ผมก็ stream Pokemon Unite ไปนะครับ แล้วก็เก็บเหรียญ อี โอ เอส Coin เนี่ยนะครับได้หมื่นห้าผมก็ไปซื้อมาที่ร้านค้าครับ มันลงตู้ร้านค้าแล้ว เนี่ยก็มีมาสเคเนียด้วย สำหรับ miraidon อยู่ที่ประมาณ หมื่นห้าพัน นะฮะ ก็ซื้อได้เลย ผมไม่ได้เติมเงินนะครับ ผมเล่นแบบว่าสายฟรีเนาะ อ่ะโอเค แล้วก็มันจะมีตั๋วใบอนุญาตนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนลด อี โอ เอส สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อันนี้สำหรับคนที่ซื้อด้วยนั่นอะอะไรวะ อ่าเพชรนะครับ เพชรสีชมพูครับ โอเค เราไปบู๊กันหน่อยนึง เดี๋ยวผมพาmiraidon ไปไต่ rank เลยแล้วกันเนาะ มาจัดมานะครับ ผมไต่ rank เลยนะฮะ ใครวะเนี่ย Elite Class สอง เล่นด้วยกันได้ไหม น่าจะเล่นด้วยกันได้มั้ง ผมก็ชวนชาวบ้านเขาไปเรื่อย เนี่ยเขามาไหมไม่มาเราไปเองนะ อ่ะไปลุยกันดีกว่า เมื่อตอนผม stream ผมเล่น อ่า สายยิง beam ไปนะครับ เดี๋ยวจะลองเล่นสาย อ่า ไอ้กงล้อไฟฟ้าดูนะ อ่ะลองดูจะมีคนเล่นไหมนะครับ เมื่อวานตอน อ่ามาแล้วครับ เมื่อวานตอนบ่ายๆนี่คือแบบว่าจัดมันมากอ่ะ อ่ะเดี๋ยวลองดู ผมก็เห่อตัวใหม่ด้วย <laughs> มิไรดอนนะฮะ มาเลย โอ้โห กดทันวะเนี่ย ทันเว้ย โอ้เขาเล่นเลนกลางครับ ขอก่อนเลย ไป ลุย ไม่รู้อะฉันจะไปพื้นที่ส่วนกลาง ผมบอกเลยตัวนี้แม่งโคตรเก่งเลยครับ <laughs> อย่างโหดเลยอะ ยังยังไม่โดนเนี่ย ยังไม่เดี๋ยวโดน nerf เดี๋ยวก็รู้เนี่ย แต่ก็ยังเล่นไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เพิ่งจะฝึกนะฮะ ลองดูครับ จัดมามิไรดอน ตัวป่วน อ้าว ตัวที่สามไม่กดเลือก โอเคมาแล้ว จัดไปนะครับผม โอ้ยมือโดนโต๊ะ <laughs> มาครับ ก็ไม่รู้จะได้เท่าไหร่นะ ตอนผม stream ผมได้คะแนนโคตรเยอะแต่ว่าผมไม่ได้ เอ็ม วี พี นะ เพราะว่าไม่ค่อยได้ kill ผมเน้นทำคะแนนมากกว่า มา ตัวโกงผู้แสนน่ารักและมีเสน่ห์ แม่งโคตรโกงเลยตัวเนี้ย แต่ผมเล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะ เดี๋ยวลองดูก่อน เคยรีวิว skill ไปตอนเซิร์ฟทดสอบแต่เนี่ย นี่เป็นครั้งที่สองนะครับที่ผมเล่นในเซิร์ฟ global นะฮะ จัดไปลองดูนะครับ ไปครับ เดี๋ยวผมเพิ่มเสียงนิดนึง เสียงมันเบาไป ไป ลุย ยิง ยิง เออ ลีอู้ลีแรงอยู่นะ แม่งโดน แม่งโดน ป่าฮื้อป่าฮื้อ <laughs> โดนครับ อืม ฉกเข้าหน้าครับ ไม่เรา โมเดลแม่งเท่ดีนะ โดน โอเค อ้าว ผมมีเซราล่าด้วยเหรอ ไม่รู้นะ โทษที เขาขอโทษ แม่งแอบเข้าในพุ่งหญ้าละ มันชอบแอบในพุ่งหญ้านะครับไอ้ตัวเนี้ย ผมไม่ซีเรียสอยู่ละ ก็ไม่โดนเลย เอาให้มันโดนก่อน ให้มันโดนหน่อย โอเค สอยจากด้านหลัง ไม่แน่มีเดินมาหา มีเดินมาหา ก็ไม่รอดอยู่ดีอะ โอเค เรียบร้อยครับ สวยงาม อย่าให้มันโดน damage บ่อยไม่ดี อืม โอเค เอาไปบวกสายบวก อืม เรียบร้อยครับ ผมเล่นสาย drift ฟ้าแลบบ้างดีกว่า เดี๋ยวขอลองใช้สาย drift ฟ้าแลบหน่อย อยากลองนะฮะ ผมเล่นสายชาร์จยิงไปละ โอเค อ่า แล้วก็ โอ้ เจ๋งนะ ผมว่าสายนี้ก็เจ๋งนะ แปลกใหม่ดีนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ สามหนึ่งนี่ ไม่ดีไม่ดี เกือบตาย ทะลึ่งเข้าไปบวกกับเขา ไม่ดูไซส์เลย <laughs> ผมเก็บ stack แล้วผมค่อยหมุนทีเดียวดีกว่า หมุนตอนนี้รู้สึกว่าไม่ปลอดภัยยังไงไม่รู้ ไม่มี cooldown ด้วยประเด็นอะ โอเค แถวล่างโล่งปลอดภัยนะ นั่นนั่นนั่นฮูจิโซแม่งมาละ ดิ วัดปะล่ะ ไม่เหี้ยโดนไปดิครับ โดนไปดิครับ นี่ไงโดนไปดิ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ งานเข้าแล้ว ผมว่างานเข้าแล้ว ขอบคุณ ยิงอะไรของมัน <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเห็นก่อนไงเข้าละ โอ้โหไม่ทันนะ ยังไม่ได้ชูดเลยนะครับ จะรอดหรือเปล่า มิไรดอนผมเนี่ย ผมรู้สึกสายนี้มันดู หดหู่จังเลยวะ หรือว่าผมไม่ถนัดสายนี้ ผมเพิ่งเคยเล่นสายนี้เป็นทางการครั้งแรกนะครับ ปกติ จะเล่นอีกสายหนึ่งอ่ะพาราโบลาชาร์จ โอ้โห ผมรู้สึกว่าสายนี้จะเล่นยากกว่าสายที่ผมเล่นเมื่อตอน stream นะ ตอน stream เล่นสาย อันนี้เป็นสายซิ่งว่ะ <laughs> เรียกสายซิ่งเหมือนกัน อุ้ยรอดเว้ย รอดอย่างบุดหวิดนะฮะ โอ้ถึงตายก็ไม่เป็นไรครับ รอดแล้วเว้ย โอเค มันเดินอะไรมันวะ โดนเอ้ยอ๋อผมเข้าใจแล้ว จริงๆพูดจริงผมลืม skill จริงๆนะครับผมไม่ได้เล่นนานละ ตัวเนี้ยเล่นตอนเซิร์ฟทดสอบอย่างเดียว โอเค ก็ได้อยู่นะแต่ว่าผมจะตายแล้วเนี่ย ไม่ไหวเลือดน้อย ไม่ได้กลับนั่นเลยอ่ะผมไม่ได้กลับฐานเลย เฮ้ยโหผมกดผิดผมไปปล่อย ผมไปกดปล่อยนะฮะเรียบร้อยเลยเกือบตาย โอ้รอดเว้ยรอดแล้วเว้ย ผมไปเผลอกดปล่อยนะครับมันก็เลย เสียดายอันตีมากเลย โอเค อ่ะลองดูชาร์จพลังก่อน ใจเย็นเย็น ดี ดีสวนอีกทีนึง จังหวะที่มันม้วนตัวตีอ่ะมันแรงอยู่นะค่อนข้างแรงเลยทีเดียว เดินเข้าเดินออกก่อนได้เลือดไวอยู่ โอเคไปเลยไม่รอละ เดี๋ยวตีตัวบน ป้อมแตกไปหนึ่งนี่หว่า โอ้ยยังไงกันเนี่ย อืม อืมโดน อืม โอเค เรียบร้อยอือหือ เก็บอยู่คนเดียวไม่มีใครมาช่วยผมเลย โอ้โหโดนลุมว่ะ แม่งเอ้ยเอ้ยโดนลุมโอ้โห อืมโอเคได้อยู่เนาะ เฮ้ยโอ้โหไม่รอดครับ โดนลุมนะ โอ้โห โอ้โหลิซาดอนเอาไปกินเลย ทำไรทีมเดียวกัน ให้อภัย damage ไม่ค่อยขึ้นเลยว่ะ แต้มได้ชูไปสองครั้งเองอะรวมๆกันไม่ถึงร้อยคะแนนเลย อ่ะไป โอเค โอเคเราเป็นคนเคลียร์นะครับ ไอ้เราเป็นคนคิวได้ โดนโดน โดน โดน โดนหืมแรงนะ บอกเลยว่าโคตรแรง ร้อยชุดแม่งเลยครับ โอเค อืมโอ้โหเฮ้ยบานาแม่งมาว่ะ เอาดิยังไงอะ อืมโดนตัวแตกครับ โอ้โหโคตรโหดเลยว่ะ ช็อกมา โดน ไอ้ skill ลูกกงล้อมันตามนะฮะ โดน อือหือ ยอมแรกด้วยเลือดเนื้อ ไอเราก็สายบวกไปแล้วด้วย คะแนนน่าจะเกินร้อยน่าจะพอใจแล้วแหละ ผมว่าผมถนัดอีกสายนึงมากกว่าสายนี้มัน control ยากนิดนึงแต่แรง โอ้เจ๋งว่ะเพื่อน ทำกันดีมากเลยอะ ชอบชอบไอตัวนั้นเก่งมากข้างล่าง ไปไปตีบอสกัน แต่เว้ยโหเลเวลน้อยมากเลยผมอะ ลุงนี้ผม ยังไม่น่า ออกมานอกป่าเลยวะ โอ้ยโดนยิง ยิง ยิง เออไป เฮ้ยโดนเลยครับ เออดี เมทิโอ โอเคหืม อืมโอ้โห แจ่มเลยว่ะเพื่อน เพื่อนฝูงมิตรสหาย หลอดบนเลยครับ โดน โดนครับ อืม อืม น็อกนะครับบอกก่อน ตรงนี้คือน็อกนะครับ เรียบร้อย ป้อมแตกไป โอเค พอได้อยู่ ดีมากครับผม แม่งเหมือนจะ reset skill ด้วยเว้ย หมุนไป สายซิ่งไป เล่นสายซิ่งไป ไป ดิฟดิฟสายซิ่งครับ โดน โอ้โห ตัวแตกครับ อีกทีนึง เอ้า เวรกรรม เล็งผิด ไหนเอ้ย ทันไหมวะ ทันไหม โอ้โห ไม่ทัน ไม่ได้ชูดอะ เสียดายวะ อ่ะ โอเค น่าจะชนะอยู่นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกสายหนึ่งที่โอเคนะ damage ดีอยู่แต่ว่า control ยากนิดนึง แต่ก็ต้องลองเล่นดูนะฮะ แต่ผมชอบอีกสายหนึ่งมากกว่า เย้ ได้ร้อยสิบคะแนน โอเค อ่ะ เป็นการเล่นครั้งแรกนะฮะ อ่ะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่มันโซนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆคลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ